นี่ขนาดแค่มาซาวนะทุกคนเขาน่ารักกันมาก แล้วใดๆเพลงเอามาซาวแต่ละเพลงเนี่ยคือแบบ เหมือนร้องให้กัน เหมือนร้องจีบกันน่ะ feel นั้น อันนี้คือแบบ โยงนะจ๊ะ อันนี้โยงจ้ะ บอกเลยว่าโยง ship คู่ แล้วก็มโน แล้วก็มโนในตาเห็นจ้ะเนี่ยในตาเนื้อสองข้างเห็นเนาะ ไม่ใช่นิทาน ใดๆคือแบบว่าน่ารักทุกคนความน่ารักของน้องทั้งสองคน แล้วใดๆวันนี้ด้วยมันเป็นคอนเสิร์ต ผู้จัด นอกด้อม ผู้จัดที่เป็น นักแข่งรถ เป็นครูไปๆค่ะ ทุกคนดูสิความน่ารักดูสิที่ที่เขาโดนน้องตก เขามาเป็นผู้จัดเลย แล้วเขาจัดคู่ด้วย จัดคอนคู่ จริงๆเขาจะจัดแค่น้องปายก็ได้ เพราะเขารู้จัก สนิทกับน้องปายเนาะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเรา มันต้องมีอะไรเขาถึงแบบ เขาต้องเห็นอะไรความน่ารักของสองแสบเรา เขาถึงมาจัดคอนคู่อะไรอย่างเงี้ยนะ น่ารักมากอุ้ยเขาขายงานน่ะ เขาก็ไม่ได้ขายธรรมดา เขาขายงานในสิ่งที่เขาเห็นด้วยค่ะ เขาพูดเลยค่ะ ไม่ใช่เขาไม่เคยเจอน้องนุก เขาไม่ใช่เขาไม่เคยเจอน้องนุกเลยนะคะ เขาเคยไปกินข้าวด้วยกันค่ะ ซึ่งเราไม่เคยรู้อันนี้ ผู้จัดเขาขึ้นไลฟ์แล้วเขาพูดให้ฟังว่าเขาเจอน้องนุกด้วย แล้วไปแนะนำให้รู้จัก แล้วเขาได้ไปกินข้าวด้วยกัน ประเด็นคือน้องนุก ได้เคยไปกินข้าวกับทีมรถแข่งด้วยจ้า อันนี้เขาพูดเองค่ะ เพราะเขาก็ไปกินด้วยกันเนาะ
Check one two hey hey hey
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี แล้วก็สวัสดีครับ
ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมา15 มือแล้วครับ
เออโดนคักว่ะ
โดนดิ เนาะนานเนาะครึ่งเดือนน่ะที่ผมไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมา
ไหนๆวันนี้ก็เป็นประมาณ 15 วันที่เราได้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตหนึ่งครั้งแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นวันดี
วันดี
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้อง
sound check แค่นี้พอครับ
sound check แค่นี้ก่อนมาครับ พาวขึ้นมาทำไมเนี่ย พาวขึ้นมาทำไมเนี่ย
ให้เขาเต้น
ไม่ถือว่าเป็นวันดี วันนี้เราจะ sound check เต็มที่
ใช่
เราจะเล่นคอนเสิร์ตน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงได้เลยแต่วันนี้เราจะงด say bye
โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยเป็นการเริ่มต้นปีอย่างนี้เลยเหรอครับ
วันนี้ร้องช่วยนะเพื่อน เสียงยังไม่คงที่เท่าไหร่
ไม่ต้องห่วงครับมันพูดตอนซาวแบบนี้แหละพอร้องเข้าจริงๆมันร้องหมดเลย
อ่ะแล้วสาวเพลงอะไรกันดี มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอเสมอไป
ฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันนั้นรักเธอแค่ ตรงนี้ เฮ้ย
ฉันคนเดียวไม่มีใครเธอไปไหนเธอไกลๆฉันก็เอาแค่ลำพัง ความว่างร้างนั้นมันเป็นความที่ หัวใจ นอนคนเดียวคุยคนเดียวคิดคนเดียวไม่มีเธออยากจะเจอมองหน้าเธอได้แต่เพียงแค่ลำพังฉันได้เหมือนกับคนขับคนที่แพ้ก็ต้องแค่เพียง หัวใจ เพราะว่าหากมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอเพราะว่าอยู่ไกล ว่าฉันรักเธอมาเท่าไรหมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจมีเธอคนเดียวในใจมีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดดวงใจ Only you สี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ หัวใจ ตอนมีเธอฉันหัวเราะฉันได้ยินเสียงหัวใจมันเป็นรัวฉันไม่กลัวไม่ว่าเจอเรื่องอะไรฉันรู้เพราะมีเธอเคียงข้างการเดินทางของฉัน หัวใจ เพราะว่าหากมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอเพราะว่าอยู่ไกล ว่าฉันรักเธอมาเท่าไรหมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจมีเธอคนเดียวอยู่ในใจมีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีดที่ห้องตรงไหนที่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ